รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา ซี เค News
เราไปกันที่จังหวัดสกลนครสายมูแห่ทวงคืนพระแม่โสมาที่วัดพระธาตุภูเพ็ก ถ้าผิดคำพูดจะดำเนินคดี ชาวพุทธสายมูที่ศรัทธาบริจาคสร้างพระแม่โสมาศรีวิกาเทวนา นาคเทวีประดิษฐานที่บริเวณทางขึ้นปราสาทพระธาตุภูเพ็กถูกเคลื่อนย้ายโดยไม่แจ้งผู้บริจาคผิดวัตถุประสงค์การก่อสร้าง แจ้งความเอาผิดฐานร่วมกันยักยอกทรัพย์เข้าเจรจาหากไม่ส่งคืนภายในสิ้นเดือนนี้จะดำเนินคดี ณ ศาลาวัดพระธาตุภูเพ็ก ตำบลนาหัวบ่อ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร นางสาวดนิตา พลิมาทัศน์ แกนนำชาวพุทธผู้ก่อสร้างองค์พระแม่โสมา ศรีวิกาเทวนาคเทวี ซึ่งประทับภายในเทวาลัยบริเวณทางขึ้นปราสาทพระธาตุภูเพ็กหนึ่งในปราสาทขอมสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ราวพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ด พร้อมด้วยนายพัฒนากร วพักเพชรทนายความและญาติโยมจากจังหวัดบึงกาฬ จังหวัดสกลนครเข้าพบคณะสงฆ์วัดพระธาตุภูเพ็กเพื่อเจรจาหลังจากเขาแจ้งความที่สภ.พรรณานิคมเมื่อวันที่สิบสี่มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในข้อหาร่วมกันยักยอกทรัพย์กล่าวคือนางสาวดนิตา พลิมาทัศน์อายุ ห้าสิบห้า ปีเข้าพบร้อยตำรวจเอกเทพประภา ฮับเมืองซองพนักงานสอบสวนสภ.พรรณานิคม แจ้งว่าเมื่อประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้มีการบอกบุญทางสื่อโซเชียลว่าจะมีทีมงานศิลาทรายที่อยู่ในอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างบอกบุญร่วมกับเจ้าอาวาสวัดภูเพ็ก ผู้แจ้งจึงได้ร่วมทำบุญสร้างรูปหล่อพระแม่โสมาศรีวิกานาคเทวีและนางลำอัศราด้วยและได้ถอดเครื่องมีค่าเป็นแหวนนาคราชเนื้อพลอยทองคำจำนวนหนึ่งวงส่วนคนอื่นๆทราบว่ามีแหวนทองคำสร้อยคอทองคำน้ำหนักกว่าสิบบาทเพื่อบรรจุในองค์พระแม่โสมา ตลอดมาสามปีที่ผ่านมา มีผู้สักการะมากมายจนเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายจนเป็นที่ศรัทธาทั้งคนไทยและต่างประเทศต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้ ร้อยหกสิบเจ็ด ผู้แจ้งความจากนางสาววิภานันท์ศรีมุกดาชาวจังหวัดสกลนครซึ่งเป็นผู้ร่วมสร้าง พระแม่โสมาศรีวิกานาคเทวีและนางลำอัศลาว่ามีการเคลื่อนย้ายไปไว้ที่แห่งหนึ่งในอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นหลังจากนั้นผู้แจ้งได้โพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กว่าขอให้นำพระแม่โสมาศรีวิกานาคเทวีกลับคืนมาไว้ที่วัดภูเพกภายใน สิบห้า วันเพราะเป็นเงินของผู้มีจิตศรัทธาที่ร่วมกันสร้างวัตถุมงคล เพื่อกราบไหว้บูชาแต่ได้รับการเพิกเฉยจึงได้มาร้องทุกข์มอบคดีให้กับพนักงานสอบสวนดำเนินคดีกับพระสงฆ์ของวัดพระธาตุภูเพกจนกว่าคดีจะถึงที่สุดซึ่งการเจรจาในวันนี้ทางวัดยินดีที่จะนำองค์พระแม่โสมากลับคืนมาประทับไว้ที่เดิมภายในสิ้นเดือนมีนาคม
คือตอนแรกเนี่ย
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงมีการลงไปบันทึกประจำวันไว้ที่สมสภ.พนานิคมโดยมีนายณประพลบาทชาลีเป็นตัวแทนได้รับมอบอำนาจจากทางวัดให้มาตกลงกับคู่กรณีในการประสานงานให้องค์พระแม่โสมากลับมาประทับที่เดิมโดยทางวัดจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดและฝ่ายผู้ร้องจะถอนคำร้องทุกข์ทั้งหมดก่อนที่ทั้งสองฝ่ายจะแยกย้ายกันกลับนางสาวดนิตากล่าวว่าตนได้ร่วมถอดทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาท และบริจาคเงินสดรวมประมาณ แปดแสน กว่าบาทร่วมมีกับผู้มีจิตศรัทธาจำนวนมากเป็นเงินกว่า สองล้านบาทในการก่อสร้างเทวาลัยแห่งนี้เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแต่การที่พระอนุญาตให้ผู้อื่นมาย้ายองค์พระแม่ ปฏิมาไปนั้นมันถูกต้องหรือเพราะคนที่บริจาคสร้างอยู่ที่จังหวัดสกลนครและจังหวัดใกล้เคียงแต่ท่านอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการได้อนุญาตให้รถเครนสามคันมาสกัดเอาพระแม่โสมาไปทราบว่ารถเครนสองคันเกิดเสียขณะกำลังสกัดอาจจะเป็นเพราะท่านไม่อยากไปก็ได้ ส่วน ความศรัทธาที่มีแต่องค์พระแม่ก็คือตนขอให้ทำธุรกิจประสบความสำเร็จเพราะตนมีอาชีพขายอาหารสัตว์ปรากฏว่าเคยขายได้ห้าพ่วงก็กลายเป็นยี่สิบพ่วงและอีกครั้งก็มีลูกป่วยซึ่งแพทย์บอกว่าอยู่ได้ไม่เกินสามสิบนาทีซึ่ง เป็นไปได้ยากที่จะตีรถจากบึงกาฬเพื่อมารักษาที่จังหวัดสกลนครจึงได้อธิษฐาน ถึงพระแม่ขอให้ช่วยลูกและก็ขอให้ปลอดภัยซึ่งก็เป็นที่น่าอัศจรรย์ถึงโรงพยาบาลสกลนครได้ทันเวลาจึงเกิดความศรัทธาและอยากให้พระแม่กลับมาประทับที่นี่เช่นเดิมสำหรับพระแม่โสมาตามภาษาอินเดียคือหลิวเย่ตามภาษาจีนหรือนางนาค ตามภาษาเขมร หรือพระนามเต็มว่าพระนางโสมาศรีวิกาเทว นาคเทวี เป็นพระมหากษัตริยานีแห่งอาณาจักร ฟูนานครองราชย์ประมาณทศวรรษที่หนึ่งนับเป็นปฐมกษัตริย์และกษัตริยานีองค์แรกของอาณาจักรฟูนาน พระนางอภิเษกสมรสกับพราหมณ์ชาวอินเดียคนหนึ่งนามว่ากามภูสวยัมภูวะหรือเกาคินยะ ซึ่งต่อมาก็ได้ขึ้นครองราชย์ต่อจากพระนางโสมา เป็นพระเจ้าเกาชินยะวรมันเทวะ หรือที่รู้จักกันในชื่อพระทอง ตามตำนานในพระราชพงศาวดารกัมพูชาในเอกสารมหาบุรุษเขมร และพระราชพงศาวดารกรุงกัมพูชา พระนางทรงสืบสายทายาทมาจากเผ่านาค ราชวงศ์วรมันที่ได้อภิเษกสมรส
คือตอนแรกเนี่ย ก็มีการ
กับกามภู
ทำพิธีที่วัด นะคะ
สวยมภูวะ
ท่านนิมนต์พระห้าร้อยรูป
เกาชินยะ
แล้วก็พี่ก็จะมาเมื่อช่วงกลางคืน
ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในตำนานพระทอง
เสร็จแล้วก็
นางนาคการอภิเษกสมรสระหว่างพระทองกับนางนาคทำให้เกิดราชวงศ์วรมันขึ้นซึ่งเป็นราชวงศ์ที่ปกครองกัมพูชาตั้งแต่สมัยอาณาจักร
พออีกวันรุ่งขึ้นก็มีการทราบว่า จะมีการย้ายพระแม่ ออกไปจากที่ ที่ ที่ที่นี่ ก็เลยได้สอบได้สอบถามดูว่า
ฟูนาน
ท่านเจ้าอาวาส